นายก เด้งสองบิ๊กได้ใจประชาชน ดึงคนหนึ่งมารักษาการ ได้มือได้ไม้มาทำงานไอ้คนมารักษาการโอ้กูส้มหล่นใส่ สำนึกในบุญคุณไหม ทำไมสำนึกในบุญคุณเฮ้ยรักษาการกูหาคนมารักษาการใหม่ปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมว่านี่ยังไม่ใช่ผบตรเป็นแค่รักษาการเอาสองคนที่เป็นแคนดิเดต ไปแขวนไว้ก่อนแล้วก็เอาคนข้างล่างมาเฮ้ยใครที่เชื่อฟังขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะตอนนี้ฉะนั้นคนที่เหลือจะต้องแข่งกันทำผลงานแล้ว คนที่รักษาการวันนี้กูก็ต้องสุดชีวิตเพราะกูก็มีโอกาสลุ้นเก้าอี้แล้วนี่ จากรักษาการอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้ฉะนั้นเป็นไงครับ ได้บุญได้คุณเองเห็นไหมครับนี่คือบอกโอ้โหยิงปืนนัดเดียวนี่ต้องยอมเราเลยว่า คนที่คิดตัวนี้ได้นี่คือฉลาดสุดๆและก็เร็วที่สุดนี่แหละคือสัญชาตญาณของ ซี อี โอ ครับ ผมยอมรับไหมบอกเขาเป็นคนที่ฉลาดแต่ผมไม่มั่นใจเขาเป็นคนดีนะ เออ เรื่องนั้นเรื่องที่พูดมายาวแค่ตรงนี้แหละประโยคไฮไลท์อยู่แค่นี้แหละ ยังไงฟังผมแล้วไหมครับฟังแล้วคิดไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ แต่ผมนี่พยายามจับตาดูการเมืองไทยแล้วก็คิดตามมาโดยตลอด ผมพยายามจะอ่านพวกมึงกำลังทำอะไรกัน คอยดูนะครับรัฐตำรวจจะกลับมา ตอนนี้ครับไอ้พวกอำนาจเก่ากำลังจะสิ้นท่า พฤษภานี้ก็หมดฤทธิ์แล้วใช่ไหม และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็จะพ้นโทษใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับก็ลงมาสั่งการได้อย่างเต็มตัวสนุกแน่ครับพี่น้อง แต่ประเทศชิบหายแน่กูบอกให้ เพราะจะเป็นสงครามระหว่างแดงส้ม แดงนี่เขี้ยวลาก แต่กำลังเพียงพล้ำเรื่องคะแนนนิยม